สวัสดีและทักทายพี่ๆช่วงเช้าๆนะคะอ่ะมาสู่วิธีการเพาะเมล็ดทุเรียนบ้านนะคะ อี พี สองกันนะคะว่าหลังจากนะที่เราล้างแล้วก็เอามาล่อเพื่อให้เขาแตกตุ่มรากเมื่อวานนะคะ เช้านี้ ผลมันจะเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวจุ๋มให้ดูก่อนนะคะ พอเมื่อวานเนาะเราล้างแล้วก็อ่าพี่บอยนะคะ แกก็มาล่อรากแบบนี้นะคะ ก็คือรดน้ำแล้วก็เอาสแลนหรือเอาอะไรมาให้ความชุ่มชื้นเขาหน่อยนะคะ จริงๆสองอันนี้จุ๋มคัดละนะคะจุ๋มคัดออกแล้วนะคะนี่นะคะเนี่ยพอเรา ล่อรากเขาก็จะเริ่มแตกตุ่มรากแบบนี้ออกมานะคะ ข้อดีนะคะของการล่อแบบนี้เสร็จนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปชำนะคะ ในขุยมะพร้าวต่อเพื่อให้เขาแทงรากยาวนะคะ ก็คือเราจะรู้ตำแหน่งรากของเขานะคะ เวลาเราชำลงไปเนี่ยรากมันจะไม่ค่อยงอนะคะอ่ะนะคะเนี่ยสองอันนี้จุ่มเลือกแล้วนะคะ เริ่มงอกละงอกละเป็นบางส่วนนะคะ เนี่ยจุ่มคัดออกมาแล้วเมื่อเช้านะคะ นี่นะคะ เนี่ยเขาเริ่มเป็นตุ่มรากแตกออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราค่อยไปล่อรากในขุยมะพร้าวต่อนะคะอ่ะเดี๋ยวจุ่มจะพามาเก็บอันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอันสุดท้ายนะคะ อันนี้จุ่มเอา เอาสแลนออกละนะคะ เอาสแลนออกละนะคะ เมื่อวานนะคะ ไม่มีตัวงอกเลยนะคะ เพราะว่าจุ่มคัดออกไปแล้วตัวงอกนะคะ วันนี้ ก็จะมาคัดออกอีกเหมือนเดิมนะคะ คือเขางอกเร็วมากนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือยังไม่งอกนะคะ เนี่ยยังไม่งอก เราก็จะหาตัวที่มันแทงรากออกมาก่อนนะคะ ก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ จะค่อยๆเก็บเอา อ่า ต้องเช็คทุกวันนะคะ ไม่งั้นน่ะรากเขาจะงอนะคะ พอรากงอแล้วมันจะ นี่นี่นี่ พอรากงอแล้วมันจะ อะไรอะดีดตัวช้านะคะนี่เนี่ยมันจะเริ่มเตะแทงรากออกมาแบบนี้นะคะ นี่เราก็แงะออกเลยนะคะ นี่ เนี่ย นะคะ เราต้องมาเช็คทุกวันนะคะ เช็คทุกวันนะนี่ เนี่ยคือรากเขานะคะ เราก็จะคัดแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนจะจนหมดเนาะเนี่ยค่ะ อ่ะนี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวนะกล้องจุ่มย้อนแสงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะดูทุกตัวนะคะ ว่าตัวไหนที่เขาเริ่มแทงรากออกมาแล้วเราจะคัดออกนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ รากเขาจะงอนะคะ เวลาที่เราเอาไปปักหรือไปชำลงถุงดำเนี่ยมันก็จะงอนะคะ มันก็จะลำบากแล้วก็ต้นก็มันก็จะช้านะคะอ่ะนะคะ เราจะทำอาจจะพิถีพิถันนิดนึงนะคะ กระบวนการเพาะเมล็ดนะคะ นี่นะคะ เพราะว่า ทางสวนเนี่ยก็คือไม่ได้ทำเยอะเป็นแบบพันๆต้นหมื่นๆต้นนะคะ เพราะว่าจุ๋มจะเน้นแบบคุณภาพล้วนๆเลยนะคะ จะเน้นคุณภาพล้วนๆเลยนะคะ นี่นะคะ ปีนี้ก็ มีประมาณสัก อ่าห้าร้อยนะคะห้าร้อยถึงพันถุงนะคะ นี่นะคะ ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วก็คือรากเนี่ย เวลาเลือกเม็ดนะคะให้เลือกแบบอวบๆแบบนี้นะคะอวบๆแบบนี้ เพราะเพราะว่าเนี่ยพี่ๆเห็นไหมรากเขาเนาะอวบมากนะคะ ก็คือเม็ดแก่ตึงนะคะอ่ะส่วนที่เป็นแพรแบบนี้ถ้ามันไม่เน่าก็ไม่ซีเรียสนะคะ มันเป็นใบเลี้ยงเดี๋ยวเขาจะทิ้งหมวกนะคะอันนี้จุ๋มเรียกว่าหมวกนะคะเดี๋ยว อ่าพอเดี๋ยวถ้า ถึงตอนทิ้งหมวกเดี๋ยวจุ๋มจะมาอัปเดตให้พี่ๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็เลือกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนเสร็จนะคะนี่ ถ้าตัวไหนไม่มีก็ปล่อยให้เขางอกก่อนนะคะ เนี่ย มันก็จะมีตัวไหนที่แบบ งอกก่อนเราก็ออกมาก่อนนะคะแบบนี้นะคะอ่ะนี่นะคะเนี่ยพี่ๆเห็นไหม แค่วันเดียวนะคะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานยังไม่ได้งอกนะคะเนี่ยแค่วันเดียว นี่นะคะ เขาจะงอกเร็วมากนะคะ และจุ๋มบอกเลยว่าทุเรียนอ่ะไม่ใช่ว่าเขาอ่อนแอนะคะจากประสบการณ์นะคะเขาก็ค่อนข้างที่จะทนในระดับหนึ่งนะคะทนในระดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ย เราก็จะแงะตัวนี้ออกนะคะนี่ นี่นะคะ กล้องอาจจะสายๆอาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะพอดีจุ๋มไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะจุ๋มอยากให้พี่ๆดูว่าเนี่ยพอเราชำล่อรากไปแล้ว มันจะเป็นยังไงต่อพอวันต่อมานะคะเนี่ยเราจะต้องเลือกอ่ารากประมาณไหนถึงจะได้อะไรเงี้ยเนาะนี่นะคะเนี่ยนะคะ นี่ ทีนี้พอเราเวลาชำเราก็รู้แล้วว่าถ้าเอาถ้ายังให้รากตรงเราจะลงองศาไหนอะไรยังไงเนาะ นะคะ นี่นะคะ เนี่ยเราก็จะต้องดูทุกอันเลยนะคะ จุ๋มจะเน้นคุณภาพนะคะจะไม่เน้นจำนวนละนะคะปีนี้ก็คือ เอาเท่าที่ทำไหวนะคะเพราะว่าที่สวนก็ทำหลายตัวเนาะปีนี้ก็จะมาเน้นมะเดื่อฝรั่งด้วยนะคะแล้วก็สวนหม่อนนี่ก็คือมียืนพื้นไว้อยู่แล้วนะคะอ่ะแล้วทีนี้ตัวเองก็มาชอบสนใจในการปลูกทุเรียนแล้วก็ชอบกินด้วยนะคะก็เลยมาศึกษาแล้วก็เริ่มมาเปิดตัวสินค้าตัวใหม่นะคะที่เป็นต้นพันธุ์นะคะก็จะเป็นพวกทุเรียนเสริมขาอะไรประมาณนี้นะคะนี่นะคะ เนี่ยรากเขาจะสมบูรณ์มากเวลาเราลงเราก็ลงตรงๆแบบนี้นะคะรากเขาจะได้แทงตรงๆนะคะ เนี่ย พูดง่ายๆก็คือถ้าอะไรที่มันลงตรงๆมันก็จะเร็วนะคะเหมือนน้ำอ่ะนะคะเหมือนแม่น้ำที่แบบลงสายตรงอ่ะนะคะมันไม่มีคดเคี้ยวมันก็จะเร็วนะคะอันเนี้ยอันนี้เน่านะคะนี่ถ้าแบบนี้คือเน่าทิ้งเลยนะคะทิ้งเลยนะคะ นี่นะคะ คัดไปเรื่อยๆนะคะถ้าครบทุกอันแล้วนะคะนี่ยังมีหลงเหลือนะคะ มีตัวที่เน่าบ้างอะไรบ้างนะคะบางทีเม็ดมันสวยแต่ว่าบางทีข้างในมันอาจจะมาไม่สมบูรณ์นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วนะจุ๋มจะให้พี่บอยแกเป็นคนมาชำนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ อ่ะจุ๋มเลือกเสร็จละนะคะตรงนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆมาดูวิธีการล่อรากให้เขายาวนะคะยาวยาวประมาณนี้นะคะจุ๋มถึงจะย้ายลงถุงดำอีกทีนึงนะคะเพราะว่าอะไรถ้าแค่นี้เราเราย้ายลงถุงดำเลยบางทีรากไม่แทงต่อหรือเน่าอย่างนี้นะคะมันก็ กลายว่าตอนแรกจุ๋มทำสามขาเนาะถ้าอ่าเอาลงไปชำเลยบางทีเปอร์เซ็นต์การรอดมันไม่ไม่เยอะนะคะบางทีตายบ้างก็เหลือหนึ่งขาบ้างสองขาบ้างนะคะก็เลยใช้วิธีนี้ว่าอ่าทำแบบนี้เสร็จนะคะเลือกแบบนี้เสร็จ ก็ไปชำในขุยมะพร้าวให้ยาวประมาณสัก อ่าสองสามนิ้วก่อนนะให้รากยาวแล้วค่อยเอาไปชำลงถุงดำอีกทีหนึ่งนะคะแบบนี้เปอร์เซ็นต์การรอดก็ อ่าก็คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะคะเวลาที่เราทำสองขาสามขาสี่ขาเนี่ยมันก็จะเหลือขาครบนะคะอ่ะ นี่นะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบเออทำขาเดียวหรือว่าไม่ได้ซีเรียสก็อ่าสามารถชำลงถุงดำได้เลยนะนี่ รากเขาเม็ดเล็กแต่ รากที่ออกมาอวบสมบูรณ์มากนะคะนี่ต้องเลือกเม็ดตึงๆแบบนี้นะคะตึงๆแก่ๆนะคะ อ่ะนะ นี่นะคะ จุ๋มสั่งมาแต่ละครั้งก็มาสิบโลนะคะสิบโลเพราะว่าถ้าถ้าถ้าทำเยอะเนี่ย เราจะควบคุมคุณภาพไม่ถึงนะคะ นี่ นะครบหมดแล้วนะคะพอเสร็จแล้วก็จะ ให้ความชุ่มชื้นกับเขานิดนึงนะคะ เพื่อที่รากเขาจะแทงออกมาง่ายๆนะคะนี่ เรียงเรียงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ วางไว้ให้โดนแดดนิดนึงนะคะ นี่นะ คุมไว้นะให้โดนแดดบ้างนะคะเพราะว่า ใบเลี้ยงเขาอยู่ในนี้นะคะอยู่ในเม็ดนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้ก็รดน้ำนะคะรดน้ำอ่ะส่วนตัวนี้เราได้มาแล้วนะคะคัดมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้อ่าพี่บอยแกเนี่ยเอาไปชำนะคะชำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พี่บอยมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการล่อรากลงขุยมะพร้าวนะคะเพื่อให้เขาแทงรากลงนะคะเพื่อให้ยาวประมาณสัก อ่าสามนิ้วกว่าแล้วค่อยไปชำลงถุงดำนะคะเหมือนตัวนั้นนะคะอ่ะก็คือแบบนี้เลยนะคะชำลงง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเอาตรงที่เป็นรากนะคะชำลงเลยนะคะนี่นะคะ ง่ายๆนะคะไหนขอดูนะคะนี่ เราทำแบบนี้เราจะได้รู้ว่ารากเขาอยู่องศาไหนนะคะเวลาเราทิ่มลงไปเนี่ยเราจะได้รู้นะคะรากเขาจะได้ตรงๆนะคะเวลาที่เราเอาไปขยายเนี่ยมันจะได้พุ่งนะคะ เวลาที่เราเอาไปลงถุงดำนะคะอ่า ประมาณนี้นะคะก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนเต็มนะคะพอเสร็จแล้วนะคะก็จะเอามาไว้แบบนี้นะคะรอ รอให้รากเขาออกนะคะ เดี๋ยวเนี่ยมันเริ่มพุ่งตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเริ่มยาวสักหน่อยเดี๋ยวจุ๋มจะมาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูว่ามันยาวขึ้นประมาณไหนแล้วต้องชำลงถุงดำ แบบนี้ยังไงนะคะนี่ นะคะเนี่ย อันนี้หมวกนะคะหมวกหนักหัวนะคะหัวใหญ่มากนะคะอ่า